วันนี้มาที่ร้าน Kouen เย็นมาถึงมือ สั่งเป็นไอ้พวกถั่วและญี่ปุ่นพอได้ไหมตอนนี้ <laughs> กินแล้วผอมอ่ะ
แล้วผอมยัง
ผมผอมลงไหม
ขอดูหน่อยดิ
เกิดมาเพราะว่า
<laughs> ทำไมลิ้นคุณดูสั้นๆนะฮะ
อ่าอะไรนะ
ลิ้นคุณดูสั้นๆนะครับ
เฮ้ยแต่แหลมนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนื้อได้แล้ว
สดชื่นอะไรนะ
เออ
เนื้อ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 
ปล่อยแม่งไหม้ไป <laughs> พุงพุงขาวมากเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่เห็นอะไรเขามึงไปดู
สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กที่มาวันนี้มาที่ร้าน Kouen เห็นบอกว่ามีบุฟเฟ่ยากินิคุอาหารญี่ปุ่น ซูชิ ซาซิมิ รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเก๊กฮวยเนี่ยไม่อั้น ในราคาแค่ เก้าเก้าเก้า บวกบวก
เฮ้ย
บะเขาให้
เครื่องดื่มด้วยเหรอ
ทำไปเล่นไปนะ
กินยับนะ
ลุยเลยไหม
เอาดิ
มาดูได้มีอะไรไปกินบ้าง
กี่โมงเนี่ย
บ่ายหนึ่งไง เอาเลยเหรอ
อ่ะไปไป
ได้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 ไป ยิ่งใหญ่มาก โอ้โหแค่สวัสดีครับ บ่ายหนึ่งว่ะ เอาเลยว่ะ ตั้งแต่ลูกเล็กนี่เห็นว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
มันสดชื่นมันสดชื่น
ตอนนี้มีโอกาสผมใส่เลยใช่ไหม
เออ
โอ้โหแม่งเวลาน้อย
อันนี้อันนี้น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
ลูกยังเล็กเวลาน้อยว่ะ
น้ำเก๊กฮวย
มีอะไรกินบ้างเนี่ยพี่
มีอะไรกินบ้างอ่ะมา
โคตรชิล เด็กทรงเด็กเสิร์ฟไม่ต้องนะครับผม กดสแกนสั่งได้เลย อยากกินอะไรก็กดไปเลย แต่กดพอดีพอดีนะชิปไม่ใช่กดเยอะเกินมันเป็นเรื่องนะไม่ได้นะ
กดเบียร์ดิกดเบียร์
อะไรนะ
หิวเบียร์กดเบียร์กดเบียร์
บ่ายหนึ่งนะเพื่อน
ไม่กินเหรอ
อ๋อแต่เขาไปแล้วนี่
เออ
ไปก็ไปอะไปไปไป
ไปดีครับ
เที่ยงเลยนะบ่ายหนึ่งอะลุยเลยอือหือเย็นมาถึงมือ เย็นมาถึงมือ
โอ้บ่ายโมงนะ
อ่าคือตื่นมาก็ใส่เลยพูดง่ายๆ
ข้าวกินยัง
สั่งเป็นไอ้พวกถั่วและญี่ปุ่นพอได้ไหมตอนนี้ <laughs> คุณมองคุณมองแปลกๆนะ
นี่นี่ นี่นี่คุณเคยทำงานอยู่ที่ร้านไหนมาก่อนหรือเปล่าครับทำไมคุณลินแบบมือโปรมากเลยฮะ
มือโปรเหรออันนี้โปรเหรอ
เออโปรมากเลยฮะลินโปรมากเลย
จริงเหรอผมผมผมบอกออกตัวก่อนผมไม่ค่อยได้ดื่มเก๊กฮวยที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่นะผมชงโซดาเป็นหลักนะอาจจะถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วลินดีลินดีลินเก่งลินเก่ง
อ๋อโอเคครับอ๋อ เอาไงดีมึงมากูมารีวิวอาหารมึงจะมาเจาะอะไรเยอะแยะเนี่ยมันแค่เป็นเออโอ้ยนี่แค่
อ่ะไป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 
starter แล้วเนี่ย
นี่มึง starter เหรอ
นี่ starter เนี่ยบอกว่าคือจ่ายเก้าเก้าเก้าบวกๆนี่คือสั่งนี้ได้ไม่อั้นเลยนะ
ต้องบอกอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยพี่อ่ะเป็นร้านที่มาบ่อยใช่ป่ะเพราะอยู่อยู่ตรงข้ามบ้าน
อ่า อ๋อร้านมาบ่อย อ๋ออยู่ตรงข้ามบ้านเลย
ใช่ก็คือเดินมา
จะบอกว่าบ้านอยู่ในเมืองอ่าไฮโซ
เอ อให้มันดูดีหน่อยบ้างเออ
ไฮโซ
นั่นแหละแล้วคือบางทีก็แบบมากินอยากมากินคนเดียวอะไรอย่างนี้เปรี้ยวๆเหงาๆฮะลูกเมียคืออะไรวะ
โอ้ย แล้วลูกเมียไปไหนล่ะทีเนี้ย อ๋อคุณมากินแบบคุณแอบมากินเบียร์บุฟเฟ่กับอาหารญี่ปุ่นคนเดียว
เออก็แบบนึกออกป่ะเวลามาก็จะนั่งนั่งนั่งหลบมุมอยู่คนเดียวใกล้ๆตู้แล้วถึงเวลาแล้วก็กินแล้วก็เดินไปกด
อ่า อ่า อ่าเฮ้ยอันเนี้ยพี่กันบอกว่าอร่อยใช่ไหม
โอเคนะลิ้นวัว
มันคืออะไรครับ
มันคือลิ้นวัวซูวีแล้วก็
ลิ้นวัวซูวี
แล้วก็เอาไปทอด
เฮ้ย
ดีดีดีอันนี้ดีกรุบกรุบ
อืม
หนึบหนึบ
นุ่มมาก
ใช่ไหมกรุบกรุบหนึบหนึบหอมหอมกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
นี่มีท้องนี่อันนี้อากาศใช่ไหมครับ
อืม กุ้งอากะ
มันต่างจากกุ้งหวานไหม
ต่างกุ้งหวานเขา
สาระมีอยู่จริงครับเริ่มครับ
เอางั้นเลยเหรอแต่กุ้งหวานเขาจะใช้คำว่าอามะเอบิอามะเอบิ
ผมกินก่อน อามะเอบิอ่า
อามะเอบิมันจะออกสีชมพูชมพู
อ๋อ
อ่าสีชมพูชมพูเนื้อมันจะมีความนุ่มแล้วก็หวาน แล้วโตจะเล็กกว่านี้แต่อันนี้คืออากะเนื้อมันจะใหญ่กว่าและมีความกรุบ
แต่ อ๋อคือให้ให้สัมผัสต่างกัน
ให้สัมผัสที่กรุบมากกว่าแต่ความหวานจะไม่เท่าอามะเอบิ
อืมเนี่ยคนอื่นเขากินกับโชยุวาซาบิกูขอเป็นซีฟู้ดนะเพราะว่าเบียร์มาแล้ว
อ่า
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
ได้
อืมกรุบใช่รสชาติไม่หวานแต่ว่าได้ความสดชื่นได้ความ fresh
จานนี้ก็มีอย่างน้อยๆสี่ห้าร้อยอ่ะ
โอ้โหแต่นี่กินไม่อั้นนะ
ถ้าเป็นร้านถ้าเป็นร้านญี่ปุ่นแบบพรีเมียมพรีเมียมอะนะเออก็จะราคาสูงหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกว่าอากะก็คืออากะไม่ใช่อามะนะแต่ว่า
อืม อากะคืออากะ
ใช่ไม่ใช่อามะแต่อากะไม่ใช่ของถูกแต่ว่าอามะจะราคาสูงกว่านี้
โอเคครับ
ครับ
มาครับเออนี่นะแซลมอนมีท้องแซลมอนมีลายสวยกรึบเลยไปเลยครับ
ได้เอาอะไรไป เอาละครับ
คนอื่นกินอะไรไม่รู้นะผมขอใส่กับซีฟู้ดนะ ดูดิ ไปครับ
เครื่องดื่มฟองนุ่มของเรา
นี่ยังไม่นี่มันนี่ให้ starter สุดๆนะ <coughs> ไอเห็นหลุมนี่ก็คือมีปิ้งย่างด้วย
อืมไม่พี่จะบอกว่าปกติเวลาพี่มาที่เนี่ยพี่ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนี้นะที่เยอะอะที่หนักอะไอ้นี่ไอ้เนี่ยหนัก
อ๋อคือเว้นท้องไว้กินเบียร์
เออสั่งอาหารประมาณ สามสี่ อย่างแล้วเราก็ดื่มแก๊กฮวยเรื่อยๆของเราสองชั่วโมงเต็ม
อืมแล้วนี่พี่สั่งมาเด็ดเหรอ
มึงสั่ง
ผมผมเหรอ
เออคุณเป็นคนสั่งผมไม่ได้สั่ง
อ่าอันนี้คือ
โฮตาเตะ
โฮตาเตะแต่เป็นซูชินะ
ใช่โฮตาเตะซอส spicy
นี่นะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นก็คำก็เป็นร้อยแล้วจริงๆใช่ป่ะ ฟินว่ะ
ไอ้เป้อย่าลืมตัวนี้อร่อย
ฮามาจินะครับ
น้ำแข็ง
แต่ เอาไปใส่เบียร์ไหมล่ะ
ยอกยอกยอกฮามาจิฮามาจิฮามาจิ
ฮามาจินี่เอ้ยคุณคุณมาละสาระมีอยู่จริงมีอีกแล้วสาระมีอยู่จริงมีอีกแล้ว
ไม่ต้องสาระอะไรแข็งเข้าไปเถอะ
เห็นว่าคุณรู้เลยเกรดกิรุกิเกรดอะใช่ไหมของคุณอะ
เออฮามาจิ
โหนี่คลังความรู้เนี่ยวิกิพีเดียอาหารเนี่ย
เอ้ยพูดไป
ฮามาจิครับ โหแต่ว่าจริงๆที่เนี่ยก็คือสั่งได้ไม่อั้นไงมันก็ดีตรงนี้นะ
ไงเนื้อกรอบหวานมัน
พูดไปหมดแล้ว <laughs> พูดไปหมดแล้ว
โอเค
กินสลัดดีกว่าเดี๋ยวอ้วนใช่ไหม
ไม่ทันแล้วมึงไม่ทันละไม่ทันละ
รักษา พี่เขาเรียก balance เรากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็กินสลัดคู่กับสลัดไง
เปิดพื้นที่ท้องเดี๋ยวสั่งเนื้อย่างกินแล้วเนี่ย
อ้าวนี่กินอะโวคาโดพี่เขาคุยกันนะเขาเป็นอะไรนะผลไม้เป็นเนยธรรมชาติเขาบอกอะกินแล้วผอมอะ
แล้วผอมยัง
ผมผอมลงไหม เฮ้ยแต่บอกว่ามีปิ้งย่างด้วยใช่ไหม
มีปิ้งย่างด้วย
โอ้แล้วกูกินสลัดทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องแดกปิ้งย่าง
แต่ปิ้งย่างปิ้งย่างไม่ได้มีทุกสาขานะ
อ่า
เฉพาะสาขานี้สาขาที่อยู่ตรงข้ามบ้านกูอะ
บอกว่าเขาไฮโซแหละเขาอยู่กลางเมืองไง พอดีผมอยู่แบบเออนวลจันทร์อะไรเงี้ยมันนอกหน่อย
เฮ้ย
เออ
นวลจันทร์คืออะไรวะ
นี่นั่นคืออะไรโอ้โห บูลลี่นี่คุณโดนเม้นนะนะคุณโดนเม้นด่าเนี่ยบูลลี่นะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แต่ผมบอกก่อนผมเคยไปกินสาขา เอ เอ ตึก เอเอ
อืมอืม
รัชดาแต่เป็นจิ้มจุ่มอะ
ไปกินอะไร
จิ้มจุ่ม <laughs> เอาไป
เดี๋ยวคุณไปกินคุณไปกินอะไร
ชาบูชาบู
รัชดาจิ้มจุ่มคือคุณไปหม้อไฟที่รัชดามา
คนละอย่างแล้ว อยากดูดิมีอะไรก็คิดถึงเรื่องแต่อย่างเงี้ย คือคุณอยากไปใช่ไหม
ให้นวลใจกูรู้จักแต่รัชดากูรู้นะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่องใช่ไหม
หม้อไฟ
เมียอยู่นะวันนี้
อ่ะเมียคือใครวะ
คิดดีๆโอ้ยบ้านแตกบ้านแตกคัดคัดดีกว่าคัดดีกว่า <laughs> เครื่องติดแล้วอะปิ้งย่างไหม
มัน ไปดิจัดไป
นี่เป็นสาขาเดียวที่ปิ้งย่างเลยเหรอ
ตูสาขาอื่นก็มีแต่ว่าไม่ใช่ทุกสาขาเอาเป็นว่าไปเช็คเอาแล้วกันใน Google
ก็มี อ่า โอเคครับ
นะปกติอ่ะพี่อาจจะกินตัวเจ็ดเก้าเก้า แล้วก็บวกหนึ่งร้อยบาทได้เครื่องดื่มเก๊กฮวยไม่อั้น
อ๋อคือเน้นเน้นเครื่องดื่มแหละอ่า
ใช่เราก็นั่งกินตัวนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะกินตัวนี้ตัวนี้จะสั่งบ่อยเป็นเนื้อไห
อ่า อ่ะกดเลยเนื้อไหเนื้อไหเนี่ยกดเลย
เออเนื้อไหเนื้อไหแล้วในราคาเจ็ดเก้าเก้าพี่จะสั่งแซลมอนมากินสูตรสูตรสำเร็จของพี่ก็คือแซลมอนเนื้อไหแล้วก็เครื่องดื่ม
แซลมอน แซลมอนเนื้อไหเครื่องดื่มโอเครู้เรื่อง
ใช่แต่ว่าถ้าตัวเก้าเก้าเก้าบวกบวกพี่แนะนำตัวนี้ ลิ้นวัวพรีเมียมภูเขาไฟ
เอามาย่างเหรอ
ใช่ชอบลิ้นปะ
ชอบมาก
เป็นคนถนัดเรื่องลิ้นปะ
โอ้โหคือเรียกว่าเป็นพรสวรรค์เลยแหละ
ขอดูหน่อยดิ
เกิดมาเพราะว่า
<laughs> ทำไมลิ้นคุณดูสั้นๆนะฮะ
อ่าอะไรนะ
ลิ้นคุณดูสั้นๆนะครับ
เฮ้ยแต่แหลมนะเฮ้ย เคยดูเคยดูโฆษณาญี่ปุ่นปะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนคือการได้กินเก๊กฮวยในตอนบ่ายสองไงเนี่ย ความสุขเล็กๆน้อยๆอ่า คนอื่นเป็นไงบ่ายสองทำไงทำงานส่วนกูใส่เลยโอ้โห เย็นถึงมืออะไรนะไปฝึกกดร้านมือไอ้โป้ง <laughs> อ่าจัดไปรู้แต่หัวเขาดีนะลื่นเลยนะนี่มีพริกตอนสุดท้ายเฮ้ยโป้งเดี๋ยวก่อนนะพอดีมีอีกเพจหนึ่งมาถ่ายพอดีมาดูมาดูงานเขาหน่อยดูดิ
เดี๋ยวดิ ไหว
นี่นี่เขาจัดโต๊ะอะไรสวยหมดชื่อเพจเลยนะครับ สมบูรณ์ตรงนี้นี่เราทำอะไรกันวะนั่นน่ะ
กินเหล้า
ฮะแล้วดูเขาเนี่ยจริงจังสวยงามเลย
ดื่ม เราอ่ะ
ไอ้เหี้ยเละเทะไปหมดหางกุ้งยังไม่เก็บเลยเนี่ยนะโอ้ตายแล้วทำงาน
เลอะเทอะเปลือะเปื้อนนะมึงอะ
โอ้ยมือนี่เขามืออาชีพ
มาถึงเวลาเราเข้าสายปิ้งย่างแล้วจ้ะ
โอ้ย วันนี้เป็นการรีวิวที่แบบรู้สึกสบายจริงๆ
ไม่ไงเดี๋ยวบ่ายสองแล้วเรามีเวลาจำกัดเราต้องรีบกิน
อ่า
นี่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่มาทีไรก็สั่งกินตลอด
มันคือเมนูอะไรครับ
เครื่องดื่ม
แต่
เนื้อไหเนื้อไห
เนื้อไห
เนื้อไห
ไม่ใช่เนื้อเอ้ยไม่เอาดีกว่า
<laughs> นี่เนื้อไหคือเขาจะสไลด์สไลด์สไลด์บัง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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็ไปหมักซอสใช่ไหม
หมักใส่ซอสไหนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะดูแบบเปื่อยๆหน่อยอ่ะลง
ผมเคย โอ้โห
นี่นี่
โอ้ยกลิ่นมาเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มีพี่กันย่างให้ด้วยนะ
กลิ่นมาเลยอ่ะ กลิ่นมาเลยโอ้ย
อ๋อกูต้องย่างให้ด้วย
มีมีคนย่างให้ด้วยที่นี่
ชวนมากินปิ้งให้พาไปกดเครื่องดื่มเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อ่า อ่า นี
เหลือป้อนแล้วแหละตอนนี้
เอ่อเหลือป้อนแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกเด็กให้เหมือนเดิมไงเหมือนที่เคยเรียกให้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่พี่ไก่เขารักเดียวใจเดียว
เออ
จากดี
ใช่
รักครอบครัวใช่ไหม
เออรักมากรักมาก
พี่นะ ช่วยกันแล้วนะ
เออทำดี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 
นี่นะ ลูกลูกยังเล็กอย่าเพิ่งซ่าเลย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ประมาณนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ใช่เหรอ
แดกเข้าไป
ฮะ
อร่อยไหมน้อง
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะพี่ รสชาติเข้มข้นมากเลยอะ
อธิบายอะไรให้ฟังอันนี้สาระนะสาระสาระ
ออกหวาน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 นุ่มๆครับ
คือเนื้อตัวนี้ไม่ได้เป็นเนื้อส่วนที่พรีเมียมมันเป็นส่วนสันคอ
เฮ้ยแต่เหมือนเปื่อยเลยนะ
ส่วนสันคอมันจะมีมันจะมีเอ็นพาดเยอะใช่ป่ะทีเนี้ยพอเขาทำการหั่นแบบ
ครับ
square เป็นตารางตารางตารางมันเป็นการตัดใยกล้ามเนื้อ
อ่า อา
เคยได้ยินไหมว่าเนื้อ่วัวต้องหั่นขวางลายเนื้อ
ถูกต้องครับ
แล้วเนี่ยแม่งโดนหั่นขวางลายเนื้อทุกส่วนทุกส่วนทุกส่วน
มันก็เลย
แล้วหมักซอสเข้าไปซอสมันซึมเข้าแล้วพอย่างมันจุยส์มันฉ่ำ มันเลยอร่อยแล้วเป็นไงแล้วกินกับเครื่องดื่ม
โอ้โห
จบแล้วเฮีย
สุดยอดครับ จริงๆสั่งนี้รัวๆก็ได้นะ ใช่ป่ะ
ก็ที่พี่บอกพี่มาพี่กินตัวเจ็ดเก้าเก้าเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็สั่งเนื้อไห
อ่า อ่าแนะนำเลยอันนี้ ไม่ตอนนี้นะประทับใจอันนี้แต่ไอลิ้นทอดนี่นะซูวีนะต้องกินเลย
ใช่
มาเดี๋ยวต้องกินเลย
อ่ะถัดไปลิ้น
อันนี้คือไฮไลท์ของราคาเก้าเก้าเก้าเลยใช่ป่ะ
ถูกต้องลิ้นวัวภูเขาไฟ
โอ้โหดูสไลด์มา
นี่สไลด์มาแบบบางๆเห็นไหม
เป็นเกียรติอีกแล้วครับพี่กันจะย่างให้อีกแล้วใช่ไหมครับ
ย่างง่ายๆย่างให้สวยๆนะ
ได้สวย
เออ
ไปครับนะ
นี่เวลาย่างลิ้นวัวนะสำคัญเลยนะ
ครับ
ไฟต้องแรงแล้วก็ต้องแผ่ให้มันอย่างนี้
ต้องแผ่ไพศาลไป
เวลากินน่ะอย่าใจร้อนค่อยๆลงถ้าลงเต็มเตาลงเต็มเตาลงเต็มเตาอะยังไงความร้อนมันก็ไม่ถึงคุณนี้
คือจะบอกคือที่เขาเชี่ยวเขาเชี่ยวชาญเรื่องลิ้นจริงนะ
คุณนี่เออานี้
โอ้เขาแน่นอนจริงนะ
เออานี่พอเป็นลิ้นนี่คือคุณจะลงจะลงอย่างเดียวเนี่ยฮะ
เอามันต้องกันพลาดอะดิมันต้อง mark ไว้ก่อนน่ะ
เออนี่นี่นี่ย่างเท่านี้พ
โอ้โหสุดยอด
อย่างเท่านี้พอแล้วให้มันขึ้นมาสุกเพิ่มข้างบนแล้วจุ่มไข่ลงไป
โอ้โห ใส่นี่นะครับใส่นี่นะครับ
โอเค นี่ไงเห็นไหมลิ้นแฉะเลย
อย่าโอ้ยอย่ายัดเข้าปากผมนะร้อน <laughs> นี่จุ่มไข่ที่เขาเขาใส่ไข่กับตัวซอสเขามาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม กรึบกรึบ มีความหอมมีความมันไข่แดง รสชาติพอดีเป๊ะแต่รสชาติของซอสญี่ปุ่นเนี่ยจะเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างมาเพื่อให้ตบกับเบียร์เพื่อล้างอีกแล้ว
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เค็มเค็มหวานหวานใช่ไหมเค็มเค็มหวานหวาน
ความสุขตอนบ่ายสองจริงๆกูตอนนี้ถ้าเกิดพี่ให้แรงเนี่ย อันนี้หรือว่าเนื้อไหพี่ชอบกว่ากัน
เนื้อไห
อ่าแรงมาแล้วแรงวัน
เนื้อไห นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มเนื้อไหเนื้อไห
อ่าแรงวัน อ่ะพี่กินก่อนโอเค
อืม
เฮ้ยเราไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยพวกผมชอบกินเนื้อกันแล้วมีแต่เนื้อนะหมูดีเขาก็มีกุ้งแม่น้ำก็มีดูดิ กุ้งแม่น้ำตัวเขาไซส์แบบประมาณสัก สามสิบอะสามสิบตัวโลเห็นเมื่อกี้มีหอยหวานมีอะไรเต็มไปหมดอะง่ายๆอะ
อ่ะอันนี้สันคอวงพระจันทร์ก่อนที่จะเอาไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยจันไรมั้ง
พระจันทร์ไหนอะ เริ่มเมาละ
โอเค
มาเลยคุณเล่นกับผมได้เลยตอนเนี้ยเฮ้ยแต่นี่เขาคลุกคลุกไข่แดงเลยเหรอ
ใช่คลุกไข่แดงแล้วลง
คลุกไข่แดงแล้วย่างเหรอ
ใช่
เฮ้ยอันนี้แปลกๆแล้ว น่าสนใจละ แต่บ้างมาคล้ายๆเนื้อเนื้อไหเลย
แต่กูไม่รู้จะลงยังไงแล้วตอนเนี้ย
เออผมเริ่มตึงแล้วเหมือนกันนะโดนไปสามสามแก้วเนี่ย แต่ว่าด้วยด้วยรูปลักษณ์อะคล้ายๆที่ผมหมักสับปะรดเลย อืมมีโอกาส มีโอกาสเยอะเลย ถ้าไม่ถ้าไม่สับปะรดก็ต้องเป็นเซนไซส์สักตัวหนึ่งอะ
เที่ยว เที่ยวเนื้อไหชอบอะไรมากกว่ากัน
เนื้อไหร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมสามสามสาม
อืม
อืม มากับสาวก็ต้องอย่างนี้ครับนี
โอ้โห
่คิมิโนโตะ
เอาใจ เอาใจไปนิดนึงว่าเดี๋ยวต้องไปต่อกับผม ครับ
คนที่ดูอยู่นะสำหรับผมนะส่วนตัวนะให้ว่าโคเอ็นอะถ้ามากินนะกินเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็
ครับ
ตัว
plus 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 เก๊กฮวย
พัส หนึ่งร้อย พัสหนึ่งร้อยคุณกินเนื้อไหใช่ไหมคุณกินแซลมอนแล้วคุณก็กินเก๊กฮวยสักสิบแก้วคุ้ม
แซลมอน คุ้มแล้ว
คุ้ม
อ๋ออย่างอื่นไม่ต้องกินเลย
เออ
ไป ของทอดกินเล่นเยอะแยะหมดนะไม่กับแก้มอ่ะแล้วก็จะมีพวกซูชิถ้าคุณแบบว่าอยากจะเอาเอาแบบอยู่ท้องก่อนเนี่ยก็สั่งพวกซูชิพวกนี้มากินก่อนก่อนก่อนดื่มเก๊กฮวยก็ได้
ถูกถูก ถูกต้องแต่เอาจริงๆคนดื่มเก๊กฮวยอ่ะดื่มหลายๆอ่ะสิบแก้วสองชั่วโมงมันปกติแล้วป่ะ
ปกติไม่คุณอะปกติ
เออ เหรอ
คนอื่นอะไม่แน่เอออย่างคุณกับผมมาได้โอ้โหตายแล้วเขามานี่รีวิวร้านอาหารใช่ไหม
เอ้ยรีวิวร้านอาหารรีวิวร้านอาหาร
จริงๆไปรีวิวพวกโรงเบียร์ง่ายกว่ามั้งพูดถึงอะ โอ้ยเร็วๆช้าเดี๋ยวหมดเวลา โอ้โหเนี่ยมันชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่ใช่สายเก๊กฮวยทำไมตอนนี้คุณแบบมาเร่งผงเร่งผมอ่ะ
โอ้โหแม่งว่าพอกลับมากินปุ๊บไปเลยบอกเก๊าขอโทษทีนะครับ หอมหวานไหม
เออไป
นี่
นี่
เฮ้ยเนื้อได้แล้ว
สดชื่นอะไรนะ
เออ
เนื้อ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 
หวานแม่งไหม้ไป คนกลับมาซ้ำตัวของเนื้อไหอีกรอบนะ ไม่ต้องจิ้มเลยผมบอกให้ อืมโคตรฟินอ่ะ
น่ามันต้องตามด้วยเครื่องดื่มเนาะ
พี่การพามาไม่ค่อยผิดหวังเลยนะครับ
ก็ถามใช่ไหมว่าสาขาไหนมีปิ้งย่างบ้างไม่รู้ให้กูรูมาตอบดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องสาวจ๋า
โอ้ย
เชิญทางนี้หน่อยจ้า
ตายแล
อ่าคน้นี้ก็คือคนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในในเจ้าของนะเจ้าของร้านโคเอ็น
ว ไม่ พุงพุงขาวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่เห็นอะไรเขามึงไปดูอะไรเขา
อ่า ฝากร้าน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 
อ่ะสาขาไหนมีปิ้งย่างบ้าง
อ่า
สาขาตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ด สาขาค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่วานิชอารีนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีอินเด็กบางนา มีโลตัสนอร์ราชพฤกษ์ เอ็มไพร์ทาวเวอร์ สยามสแควร์วันชั้น ห้า แล้วก็เดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์ค่ะ
อันนี้คือที่มีปิ้งย่างทั้งหมด
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ต่างจังหวัดจะเป็นปิ้งย่างที่มีสาขาเดียวก็คือที่โครงการซิตี้ลิงโคราช
แล้วสาขาไหนมีน้องไปปิ้งให้ไหมมีไหม
อยู่ทุกสาขาเลยค่ะ
เอ๊
น้องชื่ออะไรก่อนชื่ออะไร
แล้วถ้ากูไปไม่เจอนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอัเค
ขอบคุณมากคร บไอ้เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวนิดนึง
อ่าหน่อยนิดนึง
ชื่อเล่พิชยาดานะคะ ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยค่ะ อาร์ จุดพิชยาค่ะ
อ่า
เอ อ
เออเขาก็อีก
ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อโค้ทได้ไหม
เรามารีวิวเนื้อไม่ได้มารีวิวน้องโอเคปะ
อ๋อเหรอโอเค อ๋อโอเคโอเคจริงๆอะ search เอาเลย Google Kouen นะ
ใช่ใช่ก็ search เอานะ
เออจริงๆเขาดังมานานแล้วนะพูดถึง
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกสาขานะที่มันมีโปรเครื่องดื่มฟองนุ่มเนี่ย
คือบางสาขาจะมีปิ้งย่างแต่มีโปรนี่แน่นอน
ใช่
ไปพี่อย่าแผ่ว
ไม่แผ่วครับ
อ่า ปึ้ง จริงๆไปเอเซียหมดทีนะคนละสองสามพันนะพี่นะมานี่ชิวๆนะ
ก็ราวๆพันกว่าสองพัน
มานี่ชิวๆนะ
พันกว่าสองพันใช่มานี่ชิวๆเราไม่ต้องคิดว่าจะจ่ายเท่าไหร่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจ่ายเท่าไหร่ถูกปะแล้วก็ดีนะ
อ่า มานี่ดีกว่า
มาดีดีกว่าก็มีหลายสาขา
โคเอ็นโคเอ็นโคเอ็น
ยากิอันนี้โคเอ็นยากินิกุแอนซูชิบาร์
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออพอละ
ฝากกดไลค์กดแชร์สักไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาพี่กันไปบ้างดีกว่าพี่กันพาเราไปสองสามร้านแล้วนะตอนนี้
เราจะพาเราไปไหน
อ้าวน่าปลอดภัยบอกเลยปลอดภัยหวานเจี๊ยบบอกเลยเจอคลิปหน้าครับ